วันนี้เราก็มีญาติมาเยี่ยมจาก Yasothon เดี๋ยวเราไปต้อนรับกันดีกว่า Let's go ไปดูตาติ้งตาเจี๊ยบมาจาก Yasothon อ้าวของฝากที่จะให้ คุณตาคุณยายกลับ Yasothon ด้วย นี่ก็ permaculture ที่แคนดี้ทำไว้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำจุด camping กันตรงนี้ ปีเตอร์เดี๋ยวเราเอานางกวักศรีมหาโพธิ์ ฝากเพื่อนกลับบ้าน สองต้นนะ ยกมา สองต้นนี้สวยเนาะ ไม่มีกรรไกรให้ตัดอันที่มัน นั่นออกเดี๋ยวฉันตัดแป๊บนึง
โอ้ สวัสดีอาเจี๊ยบทำอะไรอยู่ข้างบนทำไมไม่ลงมา
อ่า นาง
อันนี้เรียกว่านางกวักศรีมหาโพธิ์เนี่ย
ได้แล้วคุณแม่เอาให้แล้ว
เอา
ให้ไปกี่ต้น
ให้ตังไว้กินนม
ให้ต้นหนึ่ง โอ
ขอบคุณค่ะ
้
จ้า
สาธ
หนูจะเอาให้4ต้นยายให้ไปกี่แล้ว
ุ
พอแล้ว
กี่ต้น
ให้ต้นหนึ่ง
พอแล้วมันไม่มีที่ใส่ลูก
บอกอันนี้ของฝากปีเตอร์ เป็นงานกลุ่มกัลยาณมิตรของเรา
อืม
อ๋อ
ที่ทำโดยสว
งานโครเชต์
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เอาไว้รองแก้วรองแจกันโต๊ะรับแขก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ปีเตอร์เอานำบัตรให้เพื่อน
อันนี้ งานกลุ่มกัลยาณมิตร
ค่ะ
ค่ะ
หนูกับเศร้าเว้าคือกันค่ะแล้วแต่บุญแต่กรรม
อันนี้อะไรเนี่ยคุณอา
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเอาลงไว้ให้แล้วหนุ่ม
อ๋อ ปาด
เอาอีกสักสอบไหม
เอามาจากไหนเนี่ย
เอามาจากบ้านลุงออส
อ๋อลุงออสปลูกเหรอ
ลุงออสเอาให้ โอ้ ฝรั่งตัวนี้
มันซีบตายตีคุณอามันร้อน
ไม่ตายหรอก มันมีที่บังอยู่นะ
นางกวักศรีมหาโพธิ์เนี่ยถ้าใครปลูกแล้วจะรวย
บัง เหรอ
ค่ะ ปลูกไว้ในบ้านน่ะดี
นอนยังไม่ตื่นเหรอเที่ยงแล้วเนี่ย
ไม่ตื่นแล้วตื่นมากินข้าวที
อันนี้
ทำสวนเลิกดึกเมื่อคืน
ที่แถบเงินแถบทองที่เอาให้อาเจี๊ยบ
บุหรี่ออกมาค่ะ
อ่ะ
บัด
นะอันนี้ก็เอาไปไหว้พระ
ถ่ายตาติ้งกับตาเล็ก
เออ
ค่ะ
เอาเมื่อวานนี่กัน
ถ้าไปถึงที่ ภูกระดึงที่ไหนอยากแวะไหว้เขา
แลนห้าเรือแลนนั้นแลนนี้มันก็เอ๋เนาะ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถวายดาวเรืองก็เจริญรุ่งเรือง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
นั่นตอน
อันนี้แถบเงินแถบทองจะได้ร่ำรวยเงินทองค่ะ
ว่า
อาติ้งทำไมรีบกลับ
ไม้มงคล
โอ้ย
เอาไปถ่ายรูปน้ำกันได้
มาหลายวันแล้ว 5 วันแล้ว
มอบดอกไม้ก่อนแล้วไป
ต้นปาล์มไม่มีใครดูเหรอ
ต้นป่ามันไม่มีอะไรหรอกไม่มี
ยังปลูกอยู่ไหม
เอามาถูกถ่ายรูปด้วยกันมอบดอกไม้หน่อย
ต้นปาล์มยังปลูกอยู่ไหม
ต้นป่ามันก็มีแต่ว่า
อ่ะเอากล้องมา ถ่ายรูปกัน
เลิกมาถ่ายรูปกัน
อาเจี๊ยบและอาเต้ง
ครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยคิดประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อ
จ้า
ผมไม่ได้กินมาทำเด้อทุกคนเด้อ
มันจะอ้วก
เกมดูหมอมแพ้บุหรี่นะ
พญาแย่แย้กับเศรษฐีพันล้านจะพาน้องไปเที่ยวยโสธร อาเจี๊ยบอาติ้ง
เอามาถ่ายมอบกาแฟหน่อย
อาเจี๊ยบอาติ้งอันนี้เรียกว่า
จะถ่ายทำไม
พญาแย่แย้นะคะ
อันนี้เป็นคอลลาเจนหรือป้าให้ป้า
พญาแย่แย้นี่เขาขายกันต้นละ200,000
โอ้โห
พญาแย่แย่
ปลูกไว้แล้วจะถูกหวยทุกงวด
อ้าวเลย
อันนี้เรียกว่าเศรษฐีพันล้านนะคะคุณอาถ้าจะขยายพันธุ์ก็คือตัดแล้วไปปักได้เลย
จ้า
เนาะหนูมีต้นละ 250,000อยู่2ต้นตอนนี้
พญาแย่แย่
อ้าวเลย
ค่ะ
ทำไมไม่ขายเลย
อันนี้แบ่งให้คุณอา แบ่งโชคให้นะคะ
จ้าขอบคุณ
ให้น้องไปเที่ยวอยู่ Yasothon
อันนี้คอลลาเจนป้า
คอลลาเจนโอ้
อัน
ย
ช่วงกินยามมื้อเช้า
เอาไว้ไหนอะเตอร์
มันจะดีเพราะว่า
มัน
ภูเขามากิน
ทำไม
หายได้นี่
ตอนลูกผ่าตัดน่ะกินวิตามินซีค่ะ
ถ้าคุณอาจอดนี่คือหายเด้อต้นเนี้ยเขาอยากได้กัน
เอาไปแจกมาเบิดพอดี
เอาให้รถได้ไหมนะ
ต้องเอาไว้ข้างใน
ในใช้ได้
ข้างใน
ถ้าจอด
บ่ละเจี๊ยบ
เต็มหมดเลยลูก
นี่หายแน่นอนเอาไว้ไหนดี
ไม่ได้จอดไหนหรอก
เออ เพราะว่าเขาหากันต้นเนี้ย